สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map เดิม หลบหลีกหรือ evade โอเค ไปเลยดีกว่า เจอเหมียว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  Spawn มาไม่ทันไรคงไม่ตายเร็วหรอกนะ เราเกิดตรงไหนเนี่ย ท่อระบายน้ำพิฆาตหรือเปล่า <laughs> ผมนี่ไม่เก่งแบบนี้ซะด้วยสิ มาดูกัน วันนี้ผมจะมาทำ challenge ชุบคนรัวๆ แต่ก่อนอื่นเราต้องไม่สิ ขอคอนเทนต์นี้ดีกว่าทุกคน คอนเทนต์ความเร็วสูงสุดของตัวเอง แต่โอเค แต่เราจะ เน็กบอทพวกนี้มันวิ่งเร็วกว่าเราใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถใช้วิธีการหลอก นิกบอทเวอร์ชันของผมเองนี่ ผมใช้ มีใครใช้สูตรกระโดดแบบผมบ้าง คอมเมนต์มาเลย โอ้ กระโดดตรงนี้มันไม่แรง เอ๊ะ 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 โอ้ สมองเยี่ยมเลย ผมก็ฉลาด วึบ ขึ้นได้แค่ตรงนี้แล้วก็รอดแล้วทุกคน ว้าย ผมโชคร้ายบ่อยจัง อันนี้คือความหมายของคำว่าโชคร้ายจริงๆ โชคร้ายในอีเวนต์นี่แหละคือความหมายของคำว่าโชคร้ายในอีเวนต์ มันจะขึ้นมาได้ไหมทุกคน อ๋อ เมียว เมียว แมว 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 ปากใหญ่ <laughs> ปัง อุ๊ย สไตล์การหลบหลีก โธ่ อุตส่าห์หาวิธีมาจาก Google และ อุตส่าห์หาวิธีจาก Google ให้ช่วยหลบเน็กบอทแล้ว โอ้ ใช้ไม่เคยได้เลยวิธีพวกนี้นี่ น่าเบื่อ อ่ะ คราวนี้แย่งกันชุบแล้ว เออ เดี๋ยวปิดอุ้มซะเลย แย่งกันชุบอยู่ได้ นี่ นี่ สไตล์การหลบเน็กบอทขั้นยอดเยี่ยมประจำปี 2568 <laughs> โอ้โห วันนี้เราเกิดมาเพื่อหลบหรือเกิดมาเพื่อหลีกเนี่ยทุกคน เยี่ยมเลย เอ้ย ท่าอุ้มแต่ละคนใครซื้อมาบ้างเนี่ย โอ้โห ท่าอุ้มเท่ระเบิดเนาะ <laughs> มัน เออ ปิดอุ้มได้ยัง เออ โอเค ขอบคุณ อะไรขึ้นที่หน้าจอ เอ้ยพยายามมาหนึ่งรอบ มาดูกันผมจะสามารถทำละ Yes รอดชีวิตจากยานมารอรอบต่อไปกัน โอ้โห เน็กบอทอยู่หลังจุดเกิดผมเลยผมต้องวิ่งแล้ว ทุกคนจำทางเมื่อกี้ได้ใช่ไหมเราวิ่งมาสู่ทางนี้แล้วเราก็ขึ้นตรงนี้อ่ะเนี่ย เรามีโอกาสรอดสูง นี่ ผมเก่งใช้ย่อยนะทุกคน ผมไม่ใช่เล่น โอ้ยไม่ใช่เล่นเล่นจริงๆอะไม่ โอ้ยเด็กบอทธรรมดาก็วิ่งเร็วอยู่แล้ว ผมเกลียดเด็กบอทโอ้วิ่งเลยเด็กบอทที่เร็วขึ้นแล้วขึ้นดีดีโอ้ยชีวิตผมช่างน่าสงสารขึ้นทางง่ายๆเรียบๆก็ไม่ได้ ขึ้นดีดี <laughs> ทุกคนเอ๊ะ ตัวดีคุณไงมาริโอ เอ๊ะเจอของดี เย่เก็บอะไรมาเนี่ยอ๋อ น่าจะอัปเดตไอ้นี่ในเกมแน่เลย โอเคผมหักคออย่างนี้ขึ้นไม่ได้โถเอ้ยก็ใช้สไตล์การหลบฟรีสไตล์บนโลกใบนี้ที่มีอยู่แค่นี้แหละ โอ้อะไรผมลืมใช้วิธีที่ Google สอนมาเลยเออวิ่งวนอยู่นะมาช่วยหน่อยเออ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 เอ๊ะเดี๋ยวทำไมท่านอนคานแปลกๆวะทุกคนท่าผมแปลกๆอุ้มหน่อยทำไมแต่ละคนอุ้มท่าพิลึกกันเต็มเลยวะอย่ากิ้งอีกนะไม่อยากตาย โอ้โห โยนกันไว้อย่างนี้เลย อย่าบอก อย่าขึ้นมานะไปช่วยคนน้อยภารกิจของเราวิ่งผ่ามันไปเลยหักคอมาพอดีโถ่เอ้ยก็จะช่วยคน วันนี้เราเป็นหมอหรือว่าเป็นเหยื่อกันแน่เนี่ยทุกคน เราเกิดมาเพื่อเป็นหมอ ไล่ชุบชีวิตทุกคนหรือเกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อตอนพวกมันเลยเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาอุ้มฉันก็จะตายอยู่แล้วไม่อยากตายแต่เขาลุกก่อนเออเขาตายโอ้เสียชีวิตมารอรอบต่อไปกันเฮ้เรามารอรอบต่อไปกันลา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 เอ้ย <laughs> วิ่งไม่ตรงก็ขึ้นได้ แถมเท่ด้วย โอ้โห ตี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  คอมเพล็กซ์ที่ไม่มีพื้นผิวหลายชั้นคืออะไร อ๋อ อันนี้ผมเลือกไปตอนแรกนี่ มืดเกิน เดี๋ยวใช้สเต็ปการกระโดดที่ดีที่สุดในประเทศไทยละ ไป ไม่ขึ้นไม่ได้ สเต็ปการกระโดดที่ดีที่สุดในเกม Roblox เอ้า ผมวิ่งมาทางเดียวกับมัน <laughs> โอ้โหย เน็กบอก โอ้โห หมดอารมณ์กับเน็กบอกพวกนี้เลย อีเวนต์นี่มันช่างอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์ซะจริงๆ ก็อีเวนต์ก็สมใจดังเลยอีเวนต์คานไปดีกว่าเผื่ออาจจะมีคนมาช่วย ทุกคนอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย เอ้ยคานเราต้องทำได้ทุกคน คนอื่นต้องมาช่วยเรา ฉันมาแล้วโอ้โห ตายรัวๆเลย ขอร้องละไม่ ไม่เอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่สาสบาย นี่เขาเรียกว่าหมอแต่ตายกันเองนะครับทุกคน <laughs> โอเค เราจะเข้าเว็บต่อละไหน ในนี้น่าจะมีราคาอยู่นะ อยู่ไหน โอเค ร้านค้าประจำวัน อยู่เว้ยเอาอารมณ์บ้างสิ ต้องการท่าเต้นอะเรามาซื้อท่าเต้นให้ครบกัน โอ้ยท่าเต้นอะไรเนี่ยทุกคน เอาท่าเต้นที่กระโดดกระโดดหน่อยดีกว่าเต้นรำตะเข็บ น่าจะได้นะ โอ้ย ทุกคนคิดว่าท่าไหนเหมาะกับการกระโดดที่สุด เออ นี่ก็ได้ฮะ เออ ชักแตกๆ เออ กลับ โอเค ทุกคน ผมซื้อท่าเต้นมาแล้ว เดี๋ยวไปดูคนอื่นสิ โอเค เรามารอรอบต่อไปกันเถอะ มา เรามาแต่งตัวกันดีกว่า โอเค โอเค ทุกคน ขึ้นยอดเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยว โห ขอบคุณ ปัง นี่ ว้าว ว้าย ชีวิตผมนี่ไม่ได้โชคดีเหมือนคนอื่นนะเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ สเต็ปที่ Google สอนมา ใช้ได้เสมอ ใช้ได้เสมอ เสมอ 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 วุบ นี่ทุกคน สเต็ปนี้บอกว่าใช้ได้เสมอ วิ่งผ่านไปเลย โห เยี่ยมเลยไหมชีวิต เดี๋ยวกดอุ้มนะ อย่าไปตายให้เขาเห็นนะ <laughs> ชุบได้ตังค์เยอะกว่า จำได้ว่าเขาสร้างที่กระโดดไว้ตรงนี้ โอเค ที่กระโดดมันยังอยู่ให้เห็น โอ้ แล้วขึ้นยังไง โอเค วันนี้เราจะมาใช้ความเร็วที่เรามีทั้งหมด มุ่งตัวไปขึ้นตรงนี้ ด้วย พลาดนิดเดียวเองเว้ย ทุกคน ผมขอใช้เอาไหม ชีวิตนี้ ผมเล่นอีเวทมาเยอะ ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้กำลังตั้งสมาธิเลย นึกว่าจะเท่เหมือนในหนังเว้ย เน็กบอกต้องสี่ตัว ปฏิโถเอ้ย มามามาเห็นฉันแล้วใช่ไหมมาช่วยหน่อย <laughs> ไม่ผ่านไงวะ เดี๋ยวไปช่วยเขา เอ้ยอย่าเพิ่งวางชุบนะ ปัง ว้า <laughs> อย่าไปกิ้งค่ะให้ นิกบอก โอเคขอบคุณ ปัง ทำไมทุกคนไม่เห็นขึ้นได้ดี ว้าคนนี้ขึ้นถึงเลย เราจะช่วยคน อีกเส้นทางหน่อย เรามันไม่เก่งเท่าไหร่ สายตาสาย โอเค วันนี้เราจะมาเป็น ปัง เออ เป็นไง เป็นหมอ เป็นหมอ เป็นเหยื่อ เป็นมือ เหยื่อ เป็นหมอ <laughs> โอเค ตายเรียบ นึกว่าจะได้ฟื้นคืนชีพทุกคน โอเค มารอบต่อไปกัน โอเค จะมีใครมาสร้างที่กระโดดต่ออีกไหม ไม่มีใช่ไหม กระโดดเอาเองก็ได้ ขอบคุณ ขอบคุณ สร้างมาเลย อะไรเนี่ย โอ้ แค่นี้คือว่าจะสร้างที่กระโดด เออ โคตรแไม่ได้เรื่อง ว้าย โถ่เอ้ย ก็จะเอาคนไปชุบเล่นซะหน่อย โดนกระต่ายไล่ฆ่าเฉยอะไรอะ ช่วยด้วยจะตายแล้ว ไม่อยากตาย ใครก็ได้คนหนึ่ง ใครเห็นฉันช่วยหน่อย กลับมาชุบกันหน่อย ขอร้อง เอาเฮ้ย ยังรบกันอยู่เหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มาช่วยกันก่อน เฮ้ย โอเค กูจะอุ้มได้แต่ละคน โอเค นี่ เฮ้ย โถ่เอ้ย ชีวิตนี้ เราจะไม่เป็นหลบหรือหลีก แต่เราจะเป็นเหยื่อ รอรอบต่อไปกัน โอเค มา ฆ่าเริ่มต้นยังไงดีสุดแล้ว โอเค ดูนะ นี่ ผมเล่นเก่งที่สุดในโลก <laughs> เก่งตายละ เออ ยิงเลยไหม เฮ้ย ผมตายแล้วก็ยังมี เฮ้ย ผมเกิดใหม่แล้วก็ยังตาย ตาย เกิดใหม่ตาย เกิดใหม่ เกิดใหม่ตาย เกิดใหม่ตาย สรุปต้องบอกโดนทุบแล้วก็มาเสียชีวิตนะ โอเค นิกบอกบางตัววิ่งเร็วมาก เพราะฉะนั้น เปิดโหมดระเบิดวีละ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดระเบิดขี้ไคลละ โหมดนี้น่าจะไม่มีใครรู้จัก เป็นโหมดผมคิดเอง เป็นไง โหมดผมคิดเอง ระเบิด เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องอยู่ห่างจากเน็กบอทสิ ไม่ใช่อยู่ใกล้เน็กบอท โอ้ย เดี๋ยว อยู่ดีๆ ดีดตัวขึ้นมาไงนะ มา เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว โธ่ เดี๋ยวบอกใช้พร้อมกันได้ไง โอเค มีคนเข้ามาเล่นกับผมด้วย เนี่ย เรียกง่ายๆว่ามีคนเข้ามาแจม ขอเพิ่มความเร็วหน่อย นี่ ไม้กางเขนเหรอ โอ้ย ตัวนี้อีกละ มาสิ มาสิ เออ ยิ้มเลย <laughs> เออ ยิ้มสิ เอาสิ เออ ยิ้ม <laughs> ยิ้มแบบมีคุณภาพ <sighs> ฮ่า ชีวิตฉัน โอเค ขอบคุณ เอ๊ะ เดี๋ยว เพิ่งรู้ว่ามันมี <laughs> รีโมททีวี มีรีโมทอะไรนะ ฮะ นี่หน้าตา <laughs> เขาแต่งไงวะเนี่ย เออ โอเค <laughs> ไม่อยากทำเพลงเยอะ รำคาญ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวมีเพื่อนตาย เดี๋ยวหาวิธีช่วยเขาก่อน เฮ้ย ไหนบอกจะหาวิธีช่วย ตกมารูเอเลี่ยนเลย แล้วผมจะขึ้นตรงนี้ได้ไงในเมื่อผมต้องใช้มือจับ ว่าอะไรขึ้นไม่ได้
I look like a Minecraft dirt block.
ปีนขอบ ปีน ปีน ชีวิตผมต้องตายอนาถตรงนี้ เดี๋ยวมารอคนชุบกัน โอเคทุกคน สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ สำหรับอีเวฟ โอเค สวัสดีครับ ตายรัวๆ ไม่สนโลก แย่